ลำไยไหทองคำโร่เคลียร์ปมเป็นต้นเหตุแทรกคิวตั๊กแตนจ๊ะ กลายเป็นประเด็นที่นักข่าวต้องวอร์มนิ้วซื้อยานวดมาให้พร้อมสำหรับปมดราม่าศึกลูกทุ่งระหว่างสาวตั๊กแตนชลดากับสาวจ๊ะนงผณี ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ต่อมาทางด้านสาวตั๊กแตนได้ออกมาโพสต์ขอโทษเอม หลังจากเข้าใจผิดไปเองว่าอีกฝ่ายมาด่าตนเอง ต่อมาทางด้านเจ้าภาพก็ได้ออกมาชี้แจงปมดราม่าดังกล่าวเหตุการณ์วันที่ 8 เมษายนทุกอย่างเป็นความผิดของพี่ที่ประสานงานไม่เคลียร์ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พี่ขอน้อมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวค่ะและต้องขอโทษน้องตั๊กแตนกับน้องจ๊ะอีกครั้งนะคะและสุดทางด้านลำไยไหทองคำได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวเนื่องจากเจ้าตัวเป็นนักร้องที่ขึ้นเวทีนี้ด้วยและยังถูกสาวจ๊ะพูดถึงว่าทางผู้จัดงานมาขอให้ลำไยขึ้นก่อนเนื่องจากอีกฝ่ายมีงานต่อทำเอาชาวเน็ตพุ่งเป้าว่าต้นเหตุของการแทรกคิวคือนักร้องสาวลำไย โดยสาวลำไยได้ออกมาโพสต์ว่าสวัสดีค่ะเนื่องจากคิวงานวันที่ 8 เมษายนที่หนูได้ไปเล่นงานเดียวกับพี่จ๋าและพี่แตนนะคะหนูขอชี้แจงรายละเอียดงานที่หนูได้รับจากผู้ประสานงานนะคะเนื่องจากตอนนี้ข่าวตามเพจต่างๆเริ่มมีการโพสต์ว่าต้นเหตุเกิดจากการขอแทรกคิวของหนู หนูได้รับข้อมูลงานจากผู้ประสานงานว่าให้ขึ้นแสดงโชว์เวลา 11:30 น.หนูไปถึงงานตามเวลาทีมงานหนู standby รอหลังเวทีก่อนเวลาก็ขึ้นแสดงส่วนเรื่องขอแทรกคิวตัวหนูและทีมงานยืนยันว่าไม่ได้มีการแจ้งเจ้าภาพหรือประสานงานว่าจะขอแทรกคิวพี่ๆเลยค่ะ แหมเรียกว่าไม่รู้เรื่องราวจะจบลงยังไงหรือจะมีใครมาตอบประเด็นนี้อีกหรือเปล่ายังไงต้องรอติดตามกันนะคะ